เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมใหม่สำหรับช่องเจนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับใครหลายๆคนละก็ Seven Knights Rebirth นะครับหรืออาจจะเรียกว่า Seven Knights หนึ่งทำใหม่ก็ได้ก็เดี๋ยวตัวเกมนี้นะครับจะเปิดเป็นเซิร์ฟ global นะครับเปิดจริงมีภาษาไทยวันที่สิบแปดกันยายนนี้ละครับก็ส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าตัวเจเนี่ยไม่เคยเล่น Seven Knights มาสักภาคเลยนะครับแต่ว่าเห็นอันนี้เปิดใหม่ก็อยากมาลองครับแล้วก็เห็นน้องๆในช่องเนี่ยเขามีเล่นกันเยอะด้วยก็อยากลองบ้างมาจอยบ้างก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นสรุปความรู้สึกหลังจากได้ลองเล่นมาประมาณเจ็ดวันนะครับว่าแบบสนุกไม่สนุกชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนยังไงแต่ว่าถ้าเกิดใครจะแบบสรุปเลยแบบขี้เกียจดูคลิปละอยากจะได้สรุปสั้นๆแบบไม่เกินสามสิบวิก็จะเป็นตามในจอเลยนะครับโดยรวมส่วนตัวว่าตัวเกมค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยสนุกมากติดระดับหนึ่งให้คะแนนประมาณแปดเต็มสิบเลยครับคือระบบต่างๆของตัวเกมเนี่ยถือว่าเข้าใจได้ไม่ยากไม่ยุบยับซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้กินเวลามากจนเกินไปใครไม่เคยเล่น Seven Knights มาก่อนนะครับก็สามารถเล่นได้ครับไม่งงส่วนเรื่องตังเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้รีบมากไม่ได้เอาสุดมากเนี่ยก็คิดว่าเสียไม่ค่อยเยอะด้วยครับแต่ก็มีบางส่วนที่ไม่แน่ใจสำหรับเกมนี้ว่าถ้าเกิดสมมติเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยจะเบื่อเร็วไหมเพราะว่าดูเราจะเข้า loop ที่แบบว่าต้องทำอะไรซ้ำๆไปเรื่อยๆค่อนข้างไวอยู่ครับแล้วก็อย่างตัวระบบ PVP เนี่ยตอนนี้ก็ดูทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะครับแบบ real time เนี่ยครับไม่มีหรือว่าแบบตั้งค่านู่นตั้งค่านี่ก็ไม่ค่อยจะทำได้นะครับแต่ว่านี้ก็คือตอนนี้นะครับในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีเพิ่มมาก็ได้ครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละส่วนเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับอันนี้เป็นจุดที่ชอบนะครับก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยมีตัวเล่นบน พี ซี แล้วนะครับก็ถ้าเกิดสมมติใครสะดวกเล่นบน พี ซี เนี่ยก็สบายเลยใช่ไหมครับก็เล่นได้แบบว่าไหลลื่นนะครับตัวภาพกราฟิกเอยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กินสเปคคอมเราเยอะด้วยเครื่องไม่ร้อนอะไรเงี้ยครับเปิดทิ้งไว้นานๆได้นะครับแล้วก็ทีนี้ตะกี้มีพูดถึงตัวภาพใช่ไหมครับก็อย่างตอนเวลาต่อสู้ของเวอร์ชันนี้เนี่ยเวลามันใช้ skill นะครับส่วนตัวผมชอบมากเลยนะแบบว่า skill ดูแบบว่าไหลลื่นสวยงามอลังการมากเลยแต่ว่านี้จริงๆก็แอบพูดยากนิดนึงเพราะว่าตัวเจนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมสไตล์นี้เยอะครับถ้าเกิดใครเล่นเกมสไตล์นี้มาเยอะๆเนี่ยอาจจะเฉยๆก็ได้นะอาจจะทั่วไปสำหรับเกมสมัยใหม่ก็ได้นะแต่ว่าพอผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วมาดูของเวอร์ชันนี้เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างสวยงามค่อนข้างว้าวอยู่นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูอ่ะมันกดได้จากหลายที่นะครับกดตรงปุ่มอัศวินตรงนี้ก็ได้อ่ะก็เป็นหน้าจัดทีมเรานะครับสามารถดูรายละเอียดของตัวละครเราได้ใช่ไหมจะดูแบบว่า costume รูปภาพอะไรนี้ได้เหมือนกันแต่วันนี้เราไปดูที่ตรงสมุดภาพแล้วกันครับ อ่ะก็จะมีให้ดูหลายๆอย่างนะครับรายละเอียดตัวละคร skill เป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้กดดูได้เนาะค่า stat เอ่ยค่าตัวเวลาข้ามขีดจำกัดโปรไฟล์ story มีหมดแต่ว่าทีนี้เราจะไปดูตัวอย่าง skill ครับมันก็จะเป็นตัวอย่าง skill แบบนี้เลยตอนที่แบบว่าเราอยู่ในฉากต่อสู้นะครับอ่ะอย่างนี้ตีธรรมดาใช่ไหมอ่ะแล้วก็ไปดูทีละ skill นะครับ เนี่ย skill แรกก็เอฟเฟกต์อลังการไหมหรือธรรมดาไม่รู้แต่แต่ตัวผมเออว่าดูแล้วว้าวอยู่นะครับนี่ skill นะครับ skill สองนี่อลังการกว่าอีกดูแบบว่าเป็นผ่าพระจันทร์เลยใช่ไหม นี่นะครับเท่มากตัวในดวงใจของใครหลายๆคนใช่ไหมแทโอใช่ไหมชื่อผมยังจำไม่ค่อยได้เลยแต่ละตัวเออแต่พอเริ่มจำหน้าตาได้แล้วครับอันนี้ตัวหนึ่งนะลองดูตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันครับไม่ได้แค่แบบว่าเฉพาะตัวที่แบบว่า rare ๆนะตัวที่แบบว่าไม่ rare มากก็ skill เท่ๆเต็มเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวพาไปดู
보인다.
อันนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่ง
너의 죽 음.
เป็นไงลำแสงโจมตีอีกอันนึงนี่เป็นคล้ายๆกับเรียกอุกกาบาตมาเลยครับ
음, 더 놀고 싶지 만
ก็ลองดูครับก็คือแบบว่านอกจากแบบว่าเล่นตัวระบบเกมตามปกติใช่ไหมเสพแบบพวก
모 두 잠들 시간이 야.
artwork ก็โอเคนะเนี่ยภาพสวยงามอลังการแต่ว่าจริงๆตอนสู้ถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบว่ามันเสียเวลาไปใช่ไหมจริงๆมันกดแบบแอนิเมชันแบบสั้นก็ได้นะเออถ้าเกิดแบบว่าจะเอาแบบว่าภาพสั้นๆก็ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนแรก
영.
ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องที่บอกว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเสียเงินไม่เยอะแต่ว่านี้ต้องหมายเหตุไว้ก่อนว่าหมายถึงว่าเราเล่นแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆสนุกกับตัวเกมไม่ได้หมายถึงว่าเราเล่นสไตล์แบบว่าเอ้ยจะเป็น top เซิร์ฟจะเป็นโนหนึ่งเซิร์ฟนะครับถ้าเกิดเล่นสไตล์นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกมไหนก็น่าจะเสียเงินเยอะถูกไหมครับทีนี้อยากให้มาดูตัวหน่วยเงิน cash ของเกมนี้ก่อนมันก็คือจะเป็นตัว ruby สีแดงเนี่ยครับเป็นหน่วยที่แบบว่าเราเติมเงินแล้วได้ตัวนี้มานะครับไม่ได้แบบว่ามีหน่วยอื่นมากกว่านี้ละคือเติมเงินเป็น ruby แดงนะครับไม่ได้แบบว่ามี ruby ลุ้งหรือแบบแดง วี สอง อะไรอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นอันนี้อันเดียวเลยเนี่ยเรากดบวกก็คือจะเป็นเติมมาแล้วได้ตัวนี้นะครับแต่ว่าทีนี้มันจะดีตรงที่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นหน่วยที่แบบว่าต้องเติมเงินใช่ไหมแต่ว่ามันก็หาในเกมได้เรื่อยๆด้วยครับมันจะมีตรงนี้ครับหน้าต่าง mission นะครับมันจะมี mission แบบว่าทำซ้ำได้เนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นจากตัวนี้เลยเราเอาตัวคล้ายๆกับตัวฮีโร่ตัวอัศวินเรานะครับตัวไหนก็ได้เลยนะตัวแบบป๊อแป๊ะตัวเด็กตัวอะไรได้หมดนะครับแค่เอามาแบบว่าไปฟาร์มเรื่อยๆเนี่ยให้มันเลเวลเต็มนะครับเต็มสามสิบเนี่ยเราก็จะได้เพชรมายี่สิบแล้วก็อันนี้คือมันจะได้เรื่อยๆคือแบบว่าไม่ได้มีจำกัดด้วยนะว่าแบบเอ้ย ไอ ดี นี้ได้แค่สามสิบตัวได้ร้อยตัวอะไรอย่างนี้หมดไม่มีนะครับก็คือเราจะวนแบบว่าปั้นตัวเด็กให้สามสิบแล้วไปย่อยไปอะไรก็แล้วแต่ของเราแล้วก็ได้เพชรมาเรื่อยๆมันก็จะเป็น loop แบบว่าเนี่ยครับเราปั้นตัวเด็กรัวๆใช่ไหมอาจจะมีตัวเก่งแบบตัวนึงได้เพชรมาเอาเพชรไปซื้อกุญแจกุญแจมันจะเหมือนเป็น energy ใช้ลงด่านนะแล้วก็วนลงด่านเสร็จปั้นตัวเอาเพชรไปซื้อกุญแจอะไรเงี้ยก็คือจะวนไปได้เรื่อยๆได้เพชรได้กุญแจมาซึ่งไอ้ที่มันดีก็คือเราสามารถเอาตัวเด็กเนี่ยไปรวมเป็นขั้นสูงๆไปอัพตัวละครต่อได้แล้วก็ได้เงินอะไรเงี้ยครับวนเป็น loop อย่างนี้จริงๆดูจากตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตัวระบบฟาร์มที่ส่วนตัวค่อนข้างชอบเหมือนกันมันจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับเริ่มต้นพัฒนาเลเวลอ่าเรากดเข้ามามันจะมี loop แบบว่าที่ตะกี้บอกเลยก็คือเล่นผจญภัยซ้ำใช่ไหมครับใช้ตัวกุญแจปั้นตัวอะไรก็ได้ให้เลเวลสามสิบแล้วก็มารับเพชรตรงนี้เอาเพชรไปซื้อกล่องกุญแจแล้วก็ฟาร์มซ้ำวนเป็น loop นะครับที่ได้เพิ่มมาก็ได้เงินได้อะไรเพิ่มมาตามที่บอกไปใช่ไหมทีนี้ตัวระบบฟาร์มหรือระบบสู้ซ้ำตรงนี้เนี่ยตัวเกมทำมาค่อนข้างดีนะครับตอนแรกผมก็นั่งนึกว่าเออมันน่าจะปวดหัวอยู่นะเราเปิด bot ไปได้แป๊บเดียวเลเวลตันต้องมาเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆคือมันแบบว่าสามารถปรับเซตให้ auto ได้เกือบหมดเลยครับสะดวกดีมากอย่างแรกนะครับเราดูจากปุ่มตรงนี้ก่อนก็คือมันสามารถเลือกด่านได้นะครับตามที่เราผ่านใช่ไหมก็อันนี้ก็ทั่วไปนะครับยิ่งด่านไกลมันก็จะได้แบบว่า อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นได้ตัวเงินเยอะขึ้นอะไรนี้นะครับเราก็ลองเลือกด่านดูทีนี้พอเราจะสู้ซ้ำนะครับเรากดปุ่มขวามา อ่ามันจะมาอีกหน้าต่างหนึ่งซึ่งเนี้ยดีมากคือมันจะสามารถปรับแต่งได้เยอะมากเลยครับเนี่ยอย่างแรกเข้ามานะครับการต่อสู้ซ้ำจะยุติลงถ้ามีแบบว่าสู้แพ้นี้แล้วก็ติ๊กถูกไปแต่ว่าส่วนใหญ่เราฟาร์มแบบว่า map เด็กๆใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยจะแพ้อยู่แล้วแต่ติ๊กเผื่อไว้ก็ได้เนี่ยแล้วก็กุญแจนะครับเรากดให้มันเปิดกล่องกุญแจอัตโนมัติเองได้ซึ่งอันนี้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเปิดไปเองเลยใช่ไหมสมมติกุญแจเราล้นไอ้ปริมาณที่เรามีอยู่เงี้ยกุญแจมันจะมีแบบว่ารีตามเวลาด้วยไงถูกไหมเราจะเสียไอ้ตรงสิทธิ์ตรงนั้นไปนี่ก็คือแบบว่าไม่ต้องให้กุญแจมันล้นก็คือตั้งตรงนี้ไว้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเปิดเองได้นะครับแล้วก็เนี่ยเราก็เล่นได้แบบว่ากดทีเดียวร้อยรอบอะไรเงี้ยจริงๆเดี๋ยวพาไปดูใน shop มันจะมีแบบว่าซื้อพวกแพ็คแบบว่าคล้ายๆกับ benefit อะไรเงี้ยแล้วแบบเรากดได้ทีสามร้อยรอบนะครับก็นานอยู่นะกดทีเดียวแล้วเสร็จแล้วไปทำอย่างอื่นได้กินข้าวอาบน้ำแล้วกลับมารอบยังไม่ครบค่อยกดเพิ่มอะไรงี้นะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อสองครับที่พูดถึงนี่ไงเปลี่ยนตัวอัศวินอัตโนมัติเพราะว่าเราต้องการให้ตัวมาเลเวลสามสิบแล้วก็ตัวใหม่มาสามสิบ สามสิบ สามสิบไปเรื่อยๆใช่ไหมก็คือติ๊กตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนตัวอัศวินที่บรรลุเลเวลสูงสุดโดยอัตโนมัติแล้วก็เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไม่มีตัวเปลี่ยนละก็หยุดการไอตัวต่อสู้อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเติมตัวก่อนอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็เลือกได้เอาดาวไหนจะเอาดาวน้อยดาวมากก่อนก็ได้นะครับแล้วก็นี่ ปรับตัวละครได้ก็คือมันจะมีตัวหลักเราอย่างเนี่ยจะใช้ตัวนี้เป็นตัวแบกใช่ไหมแล้วก็อีกสี่ตัวเป็นตัวบอกว่าตัวเด็กมาฟาร์มเวลเนี่ยเราก็ตั้งเป็นเปลี่ยนอัตโนมัติสี่ช่องเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนสี่ช่องนี้ไปแล้วก็ตัวหลักเรามันก็ยังคงอยู่นะครับอันนี้เอ๊ะตะกี้พูดถึงไปยังไม่แน่ใจก็คือนี้คือกดเลือกได้ว่าจะปั้นจากดาวน้อยขึ้นไปดาวมากดาวมากเป็นดาวน้อยได้หมดนะครับมีจัดลำดับ skill ได้นะครับตั้งว่าแบบใช้ skill ไหนใช่ไหมอย่างอันนี้มีตัวนี้ตัวแบกตัวเดียวก็คือใช้ตัวนี้ออก skill ก็คือตัวเด็กๆไม่ต้องออก skill มันจะทำให้เสียเวลาใช่ไหมเอาตัว damage เราเป็นตัวออก skill อะไรอย่างนี้ได้นะครับกดเร่งความเร็วได้แล้วก็อย่างนี้ก็ตั้งขายอุปกรณ์อัตโนมัติได้สมมติแบบของดาวน้อยๆเงี้ยไม่อยากเก็บใช่ไหมเปลืองช่องอะไรเงี้ยตั้งให้มันขาย auto ได้เลยเนี่ยตั้งขายหนึ่ง สอง สามดาวอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองกดให้ดูเนี่ยก็คือแค่นี้เลย setting เสร็จแล้วมันก็เข้าสู้เนี่ยครับก็คือแค่อย่างนี้เลยเนี่ยเข้ามาสู้ละแล้วก็จะดีกว่านั้นก็คือเราสามารถกดย่อลงนี้ได้ด้วยนะครับสังเกตมันจะมาอยู่ตรงนี้แทนเนี่ยมันก็จะนับรอบให้ตรงนี้แล้วก็คือดีกว่านั้นก็คือระหว่างที่เราเล่นไอ้ตรงนี้เนี่ยเราปิดจอเกมก็ได้นะครับหรือว่าเราไปเล่นโหมดอื่นก็ได้เนี่ยก็คือสามารถไปลงหอคอยไปลง raid อะไรก็ได้ตามที่เราจะลงใช่ไหมแล้วก็ไอ้นี่ก็ยังฟาร์มอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูร้านค้าเพิ่มนิดนึงนะครับที่บอกว่าเสียตังค์ไม่ค่อยเยอะใช่ไหมครับก็จะเป็นหน้านี้เลยอ่าร้านค้าก็หลักๆที่ผมว่าน่าจะเติมกันเกือบหมดถ้าเกิดคนเล่นจริงจังใช่ไหมก็จะเป็นหน้าเนี้ยครับไอสิทธิพิเศษรายเดือนมันจะเป็นเหมือนแบบพวกบัตรรายเดือนอ่ะเรานึกภาพออกใช่ไหมเราเล่นเกมไหนมันก็คุ้มใช่ไหมครับซึ่งไอรายเดือนเนี่ยมีประมาณสามอันรวมกันประมาณแบบว่าไม่ถึง สามหมื่น ใช่ไหมครับ สามหมื่น หน่วยเกาหลีนะครับก็รวมกันไม่ถึงพันบาทเนี่ยครับได้หมดนี่เลยมันจะมีแบบว่าเนี่ยไอที่ต่อสู้ตะกี้เตาเต็มร้อยใช่ไหมเป็นสามร้อยก็สะดวกขึ้นใช่ไหมครับปลอดเอ่อหมายถึงว่าเปิดแล้วอยู่นานขึ้นได้ทองจากการผจญภัยมากขึ้นได้ตัว รูบี้รายวันเพิ่มขึ้นได้ อี พี มากขึ้นอะไรพวกนี้ครับลดเวลารับกุญแจฟักไข่สัตว์เลี้ยงได้ทันที ส่วนใหญ่ผมว่าถ้าเกิดกดก็อาจจะกดแค่สามอันเนี้ยก็เล่นได้ค่อนข้างสะดวกละก็เดือนหนึ่งน่าจะประมาณถ้าเกิดแค่สามน่าจะประมาณเจ็ดร้อยมั้งเท่าแบบเป๊ะๆนะครับเออแล้วก็จริงๆผ่านร้านเติมเงินอะไรก็น่าจะได้ถูกลงอีกใช่ไหมครับที่เหลือนี่คือแล้วแต่ละไอ้พวกนี้จริงๆพวกนี้ก็คุ้มนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าแพ็คแบบว่าเริ่มแพงแล้วไงอันนี้ก็ตามกำลังทรัพย์เราแล้วกันแต่ว่าขั้นต่ำผมว่ากดแค่นี้ก็เล่นสบายแล้วนะถ้าเกิดไม่ได้รีบไอ้พวกนี้จะเป็นแบบว่าตามที่เราอยากได้แล้วแบบสุ่มกาชาเพิ่มอะไรพวกเนี้ยเออแล้วก็มีแพ็คพวกนี้แต่ว่าไอ้ตัวแพ็คเติมตรงๆนี่อาจจะหนักอยู่นะคือมันจะมีแบบว่าบางทีเป็นราคาอ้างอิงไงแบบว่าให้ดูว่าไอ้ของมันราคาประมาณนี้แต่ว่าจริงๆเราก็อาจจะรอซื้อแพ็คเด้งแพ็คอะไรก็ว่าไปนะครับอ๋อแล้วก็จริงๆถ้าเกิดพูดถึงจริงๆมันจะมีแค่สามอันนี้แหละแต่ว่าจริงๆมันจะมีแบบบางทีเพิ่มมาเป็นพวกนี้คล้ายๆกับอารมณ์อ่าพูดผิดแต่กี้กดผิดหน้าเป็นพวกแบบว่า Battle Pass เนี่ยครับไอ้พวกนี้ก็กดเพิ่มได้อืมก็ราคาไม่ได้แรงมากแล้วก็สิทธิพิเศษก็ค่อนข้างคุ้มใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยอย่างนี้เก้าพันเก้าร้อยใช่ไหมครับก็ตกประมาณเท่าไหร่วะผมก็ไม่ค่อยเป๊ะเลขเกาหลีประมาณ สองสามร้อยเงี้ยครับ อืมจะมีพวก part พวกนี้เพิ่มมาเนี่ยถ้าเกิดเป็นอันพรีเมียมใช่ไหมครับประมาณเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่โอกาสนะครับก็มีพวกนี้เพิ่มมาก็พอได้แหละคือรวมๆกันถ้าเราไม่ได้ซื้อแบบว่าพวกแพ็คเกินพวกนี้ไม่ได้กดแพ็คเด้งเยอะก็ อ่ะก็คิดว่ายังอยู่ในราคาแบบว่าหลักพันอ่ะเออยังไม่ได้แบบว่าทะลุเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัพตัวละครกับอัพของครับก็ส่วนตัวว่ามันค่อนข้างแบบว่าตรงไปตรงมาดีครับเข้าใจได้ไม่ยากคืออันนี้ไม่ได้บอกว่ามันทำง่ายหรือทำแป๊บเดียวเสร็จนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าระบบมันไม่ซับซ้อนดีไม่งงดีเงี้ยครับก็จะเป็นตรงนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูหัวข้ออัศวินนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับพัฒนามันก็จะมีให้เราทำอยู่แค่นี้เลยครับซึ่งพอเราเข้าใจทุกอันหมดแล้วเนี่ยจริงๆก็เล่นได้แล้วครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับอันแรกนะครับมันจะเป็นแบบว่าเอาตัวหนึ่งมาให้อีกตัวหนึ่งกินเนี่ยครับแล้วมันจะได้เลขบวกมาเนี่ยสมมติผมใส่ตัวนี้มาใช่ไหมครับมันจะเป็นบวกหนึ่งเราก็สามารถใส่ตัวอื่นให้ให้มันมากินได้นะครับแล้วมันจะได้บวกเพิ่มเนี่ยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะสมมติอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเอาดาวต่ำมาแล้วก็เอาให้ไปกินก็จะได้เป็นบวกมากขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวลองกดให้ดู อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ได้บวกห้าแล้วก็ต้องทำใช่ไหม stat เพิ่มเยอะเราก็ตัวบวกห้าที่ได้มาเนี่ยเอามาให้มันกินไอตัวหินธาตุอันนี้นะครับเพื่อเพิ่มดาวเนี่ยสี่ไปห้าดาวได้อ่ะแล้วก็มีตัวที่เราไม่ใช้เงี้ยอัพให้มันเต็มนะครับให้มันเลเวลเต็มบวกห้าอะไรเงี้ยมาผสมเป็นดาวถัดไปได้มีเอาตัวซ้ำมาใช้ในการแบบว่าปลดล็อกพวก stat ด้านขวานี้ได้นะครับแล้วมันก็จะมีแบบว่าได้ skill ใหม่ตามขั้นมันด้วยแล้วก็มีอัปเกรด skill นะครับ skill เดิมๆของเราเนี่ยแหละมีเอฟเฟกต์ดีขึ้นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ตัวหินนี้นะครับอัปเกรดขั้นสูงสุดอันนี้คือเราตัวไหนก็ได้ครับที่เป็นแบบหกดาวมาให้มันกินนะครับแล้วก็ปลดล็อกช่องในการใส่อุปกรณ์มากขึ้นมันก็มีแค่นี้เลยครับแบบว่าไม่ค่อยงงเท่าไหร่ใช่ไหมไม่ได้แบบว่ามีอะไรนู่นนั่นนี่ยุบยับไปหมดอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ค่อยก็มีแค่นี้เลยหรือว่าอย่างการอัพของนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับไม่ซับซ้อนก็คือของเราเนี่ยมันจะมีบอกว่าเป็นเซตไหนใช่ไหมครับเราก็อาจจะใส่เซตให้ตรงกับที่เราใช้งานนะแบบบางทีตัว sup เนี่ยก็อยากได้เซตถึกใช่ไหมตัว damage ก็ได้เซตพวกแบบว่าที่มันเป็นทำ damage อะไรอย่างนี้นะครับเลือกเซตแล้วก็ทีนี้มันจะมี off หลัก off รองใช่ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นเซตเดียวกันของชิ้นเดียวกันอย่างนี้มันเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอันนี้เป็นป้องกันเออแล้วก็คือเหมือนแบบว่า หาตัวที่มันแบบว่าออฟรองตรงแล้วก็มีออฟแบบล่างด้านล่างของไอตัวสีม่วงอีกนะที่แบบว่ามันจะปลดล็อกตอนเลเวลอะไรเท่าไหร่ก็ว่าไปซึ่งอันนี้ก็สุ่มเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูแล้วกันกดอัปเกรดอัตโนมัติอย่างนี้ได้เลย เนี่ยครับมันก็จะเสร็จละบวกสิบห้ามันก็จะมีบอกว่าเนี่ยได้พลังโจมตีทั้งหมดได้ป้องกันเพิ่มแล้วก็ไอตัวที่ปลดล็อกสุ่มมาอะไรเงี้ยเป็น critical เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับก็คือคอนเซ็ปต์มันเข้าใจไม่ยากใช่ไหมแต่กว่าจะได้ของที่แบบว่าออฟตรงกับที่เราต้องการแบบว่าทุกอย่างเนี่ยก็อาจจะต้องหานานใช่ไหมเออก็คือประมาณนี้ครับก็เล่นได้เข้าใจไม่ยากก็เน้นเล่นเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆจนกว่าจะได้ของที่แบบว่าตรงสายตรงตัวละครที่เราใช้นี้นะครับ ทีนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ส่วนตัวแอบเอ๊ะนิดนึงก็คือตรง พี วี พี หรือว่า Arena นะครับที่แบบว่าแปลกใจตรงที่มันมีรายละเอียดน้อยไปนิดนึงน้อยกว่าที่คิดไว้นิดนึงแล้วก็แบบว่าปรับนู่นปรับนี่เลือกนู่นเลือกนี่ไม่ค่อยได้นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าไม่แน่ใจนะนี้ก็คือเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับอนาคตมันอาจจะมีอัปเดตนู่นนั่นนี่เพิ่มมาใช่ไหมก็คืออย่างตอนนี้ Arena มันจะเป็นแบบว่าก็คือสู้กับบอททีมป้องกันของอีกฝ่ายนึงนี่แหละแต่ว่านี้ก็ปกติใช่ไหมเกมสไตล์นี้ก็มีแต่ว่าอย่างไอตัวโหมดเพิ่มมาที่เป็น real time อันนี้ก็ยังไม่มีตอนนี้นะครับทีนี้อ่ะเข้ามาก็ arena ปกติใช่ไหมมีไต่ rank เก็บแต้มได้รางวัลอะไรนี่ก็ปกติตั้งทีมป้องกันเราได้ตามปกตินะครับแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวไปหน้ากดสู้คือมันแอบแปลกนิดนึงเพราะว่าพอเป็นโหมดนี้แล้วเนี่ยปกติมันจะเหมือนแบบว่าให้มีขึ้นมาประมาณ สี่ห้า ทีมใช่ไหมให้แบบว่าเราเลือกว่าแบบจะตีคนไหนใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือมันสุ่มไปเลยเนี่ยผมกดเข้ามาใช่ไหมอ่ะให้เลือกตัวละครตัดจัดทีมอะไรก่อนอันนี้จอง skill ล่วงหน้าได้นิดนึงได้ประมาณสาม skill ของเวอร์ชันนี้นะครับเนี่ยเอออันนี้ก็แอบน้อยนิดนึงใช่ไหมตอนแรกนึกว่าอาจจะได้เยอะกว่านี้หรือว่าอาจจะเป็นปกติของอันนี้อยู่แล้วนะอันนี้ผมไม่ทราบไงไม่ได้เล่นมาก่อนใช่ไหมครับอ่ะเลือกได้สาม skill อันนี้ไม่มีอะไรแต่ว่าเนี่ยพอเรากดเข้าไปนะครับมันกดอีกครั้งได้ด้วยนะคือแบบว่า พี วี พี ยาวๆได้อันนี้คือเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยคือกดแค่นี้แล้วก็แล้วก็สู้เลย <laughs> คือแบบว่าไม่มีเลือกไม่มีแบบว่าเจออีกทีมนึงดูอีกทีมนึงจัดทีมยังไงแล้วปรับแก้ทางอะไรอย่างนี้นะเราจัดทีมแบบว่าแก้ทางก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบว่าสุ่มมาเลยเราไม่รู้จะเจอใครอะไรเงี้ยครับเออแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าประมาณแค่นี้เลยสู้จนจบอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติเรากดไอ้ที่ตะกี้กดมันก็คือจะแบบว่าจบคู่นี้ไปคู่ถัดไปอัตโนมัติอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบว่าแค่บอกไม่ถูกอะ <laughs> เหมือนมันแบบว่าไม่ได้เป็นโหมดที่เขาเน้นมากอะเออเหมือนแค่แบบว่าเราเผาไอ้ตัวดาบให้หมดเอาของรางวัลอะไรอย่างนี้เฉยๆอ่ะก็อาจจะมีเรื่องของไอ้ตัวระบบสู้คนระบบ พี วี พี Arena อะไรเงี้ยที่ส่วนตัวว่าแอบเอ๊ะนิดนึงว่าแบบเอ๊ะมันมันรายละเอียดมันทำไมมันดูน้อยจังอะไรเงี้ยเออหรือแบบที่เห็นแซวกันว่าเรียกว่าเป็นแบบว่าโหมดไก่ชนเฉยๆอะไรเงี้ยอืมก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าก็อันนี้ก็อย่างที่บอกนะเดี๋ยวพอมันปรับปรับไปมันอาจจะแบบว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมกดออกก่อน แป๊บหนึ่งนะอ่าเนี่ยกดออกได้นะครับระหว่างสู้นะ อืมโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเกมมันเปิดวันที่สิบแปดใช่ไหมครับไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เสร็จวันไหนนะอาจจะแบบว่าใกล้ๆสิบแปดเลยก็เดี๋ยวสิบแปดไว้เล่นกันนะครับ